สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องดำนะครับของ Viper 1S นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้รองรับย่านดำด้วยนะครับรองรับย่านดำด้วยนะครับ ส่วนย่านแดงนะครับขยาย band pan ใหม่นะครับถึง 160 ช่องนะครับตัวนี้นะครับวิธีบันทึกช่องดำก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมอธิบายความถี่นิดหนึ่งนะครับ ความถี่นะครับถ้าลงท้ายด้วย 5 จะมี 6 ตัวนะครับเนี่ยให้ดูก่อนนะครับ 1 5 4 3 2 5 นะครับเลข 5 จะอยู่ติดกับเลข 2 ด้านหลังเห็นไหมครับ50 เห็นไหมครับจะมี6ตัวนะครับลงท้ายด้วย 5 จะมี 6 ตัว แต่ถ้าลงท้ายด้วย 0 จะมี 5 ตัวนะครับเดี๋ยวผมกด 1 5 3 0 5 0นี่ครับมันจะมี 5 ตัวนะครับ ลงท้ายด้วย 0 มันจะมี 5 ตัวนะครับทีนี้เรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องดำพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องปรับ step ก่อนนะครับนี่ครับวิธีปรับ step นะครับให้กด F กดเลข 4 นะครับ กด F กดเลข 4 ครับปุ๊บอันนี้มันเป็น 25K นะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยลงนะครับถอยลงให้เหลือ 5K นะครับเนี่ยครับ 5K นะครับได้เลข 5 แล้วกด F ครับ1ทีครับปุ๊บนะครับเข้ามาเช็ค step ใหม่ว่าเป็น 5K ไหมนะครับ กด F กด 4 ครับปุ๊บเป็น 5K เป็นอันถูกต้องนะครับตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้วิธีบันทึกก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับกดออกไปก่อนนะครับสมมุตินะครับผมจะใส่ความถี่ 168275 นะครับกดเลยครับ 1 6 8 2 7 5 ปุ๊บเนี่ยครับ275 นะครับตัวนี้นะครับ วิธีบันทึกให้ทำแบบนี้นะครับ กด F กดดอกจันนะครับ วิธีบันทึกนะครับ กด F ดอกจันนะครับปุ๊บนะครับ ช่องมันจะกระพริบเห็นไหมครับนะครับ เราก็เลื่อนเลือกช่องที่จะบันทึกเลือกช่องที่ต้องการนะครับเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยครับโอ้ช่องมันมี100กว่าช่องนะครับผมสมมุติจะเอาไว้ที่ช่องที่1นะครับช่องที่1ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้กด F 1ทีครับยืนยันครับปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ168275 ช่องที่1เห็นไหมครับช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับกด V ทับ M ออกมานะครับเนี่ยครับเพื่อจะให้ช่องที่1มันหายนะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็ใส่ความถี่ครับ154 325นะครับ325นะครับปุ๊บบันทึกก็ทำเหมือนเดิมครับกด F กดดอกจันครับปุ๊บ เลื่อนไปช่องที่ 2 ครับเนี่ยครับลูกศรขึ้นเนี่ยครับได้ช่องที่ต้องการแล้วก็กด F ครับปุ๊บ ก็เรียบร้อยเห็นไหมครับ ช่องที่ 2 154325 เห็นไหมครับ ย่านดำนะครับถอยลงนะครับเนี่ยครับก็จะเป็น 168275 นะครับวิธีบันทึกช่องดำก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ